แกะกล่องมะพร้าวทะเลทรายค่ะทุกคน คือ แกะแล้วต้องถ่ายคลิปเลยอะ เพราะว่า คือเขาแพ็คมาดีเวอร์ดีมากนะคะ เอาตัวคลิปเนี่ยเขาเรียกอะไรไม่รู้ตัวล็อกเนาะ ล็อกกับต้นไม้นะคะ นี่ ยังไม่เห็นเหมือนกันนะคะว่าข้างในเป็นยังไงตอนนี้ เราต้องใช้อุปกรณ์ในการแกะค่อนข้างเยอะเลยนะ อ๋อ คือ เขา เอาต้นไม้นะคะ ทั้งกระถางเนี่ยใส่เข้าไปใน น่าจะเป็นขวด ขวด ขวดน้ำนะคะ แล้วก็ ล็อกด้านข้างอีกทีหนึ่งนะคะ โดยที่ด้านบนของ กล่อง เอ้ย ด้านบนของตัวขวดพลาสติกอะค่ะ ก็คือไม่ได้ใส่อะไร ก็คือปล่อยโล่งๆนะคะ อันนี้คือล็อกด้านข้างด้วยนะคะ ล็อกบนฝา แล้วก็ มีล็อกด้านข้างแบบนี้ ยอมรับจริงๆว่าแน่นหนามากค่ะ แกะยากค่ะ แล้วก็มีเทปสีน้ำตาลพันอีกรอบหนึ่งนะคะ ตรงก้นเนาะ เมื่อกี้ที่เห็นแวบๆนะคะ นับว่าต้นไม้ยังดูสดชื่นแข็งแรง เป็นการแพ็คที่ปลอดภัยค่ะ สำหรับต้นไม้เนาะ แต่แค่งงว่ามัน มันไม่คว่ำ แต่ว่าคนขนส่งคง คงไม่ได้คว่ำ เทปนะคะ ก็ต้องแกะเทปอีกชั้นหนึ่งนะ นี่คือแกะเทปแล้วนะคะ แกะเทปแล้วก็ยังไม่สามารถเอาออกได้นะคะ เทปน้ำตาลนะ แน่นมาก แน่นหนามาก อันนี้คือเขามีเทปใสอีกรอบหนึ่งนะคะ ต้องแกะอีก อ๋อ นี่คือเขา เขาตัดแบบนี้แล้วก็ติดนี่ โอ้ แล้วนี่คือแกะยากมากค่ะทุกคน หลายชั้นมากๆกว่าจะได้ต้นไม้นะคะ แต่ก็คือต้นไม้ก็ดูสดชื่นดีนะคะ อันนี้คือมะพร้าวทะเลทรายท่ามะกานะคะทุกคน เราไม่เชี่ยวชาญเลยท่ามะกา อันนี้คือเป็นสองต้นแรกที่ซื้อนะคะ คือติงนิดหน่อยว่า หนึ่ง แพ็คดีแต่แกะยากมากๆนะคะ สอง คือเขารดน้ำอ่ะ คือตอนนี้ ตอนนี้ด้วยความที่แกะยากนะ ไม่รู้ว่าตอนที่เราแกะเนี่ยมันกระทบรากเขามากแค่ไหนนะคะ ไม่รู้จะเป็นยังไงบ้าง เพราะว่าเปียก